สวัสดีครับทุกคนจูมกะแมวบองโอนจูมกะนุกแม่แซมไซอ่า เด้อจ่าดุย มาครับกินข้าววันนี้เออ ได้ไข่ต้มแล้วก็กระเจี๊ยบ ไอ ปลาสับพ่อสับให้ตั้งแต่กลับบ้านรอบเมื่อกี้ บักเงียวครับ เรียกบักเงียวไหมถูกต้องไหมทุกคนใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย จำชื่อไม่ได้แล้วบวบงูหรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้แหละอ่ะ มาครับเมนูง่ายๆครับไข่ต้ม ชิมน้ำพริกฝีมือพ่อนะครับ อืม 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 ไข่เหลือง อืม เจี๊ยบหน่อยนะ อืมร้อน <coughs> บักเงียวบวบงูหรือ ประมาณนี้แหละมั้ง อืม อาหารแห้ง ติดคอ โอ้ติดคอโอ้ โอ้ อยากรอนะพลิงก็พลิงไม่เอาบางโพ้น อ่ะ ลื่น อืม แซ่บหลาย อืมอืม เตียบเนาะ อืม ถึงวันศาสตร์แล้วทุกคนได้กลับบ้านกันไหมครับ ผมไม่ได้กลับเลยนะปีนี้ ใครกลับบ้านหรืออยู่บ้านก็ถ่ายรูปบรรยากาศวันศาสตร์สวยเขมรมาให้ชมด้วยนะครับคิดถึง อยากกินในข้าวต้ม ข้าวต้มย่างนะ อืม เผ็ดเผ็ดเหมือนกัน อืม ต้มนานเกิน เปื่อย อืม ข้าวข้าวก็มาจากบ้านแล้ว ข้าวเจ้า กินง่ายๆวันนี้ เกินกายวะเนี่ย เอารีโมทมารองไว้ อืม อืม ฝนตกดีนะทางบ้าน เห็นพากันได้เห็ดกันเต็มเลย ได้เห็ดได้ปลา หมดแล้วมันพริก ก็ใช้มือ อยากใช้มือนะ อืมนี่ ของอร่อย อืม อืมเผ็ด ฮอร์ ขอตัวลาก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับกดไลค์กดถูกใจกดหัวใจกดอะไรกดมาเลยครับ <laughs> ฝากกดแชร์ให้ด้วยครับอืมขอบคุณครับ